สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูมงคลนะครับจะมาสอนเรื่อง กีฬาโอลิมปิกและกีฬาพาราลิมปิกนะครับ ประวัติกีฬาโอลิมปิกนะครับ กีฬาโอลิมปิกหรือกีฬาโอลิมปิกเกมสมัยใหม่นะครับ เป็นการแข่งขันกันระหว่างประเทศที่สำคัญ มีทั้ง กีฬาฤดูร้อนและฤดูหนาวนะครับ โดยมีนักกีฬากว่าพันคนเข้าร่วมการแข่งขันในหลายชนิดกีฬานะครับ กีฬาโอลิมปิกถูกมองว่าเป็นกีฬา การแข่งขัน ที่สำคัญที่สุดของโลก โดยมีประเทศเข้าร่วมแข่งขันกว่า 200 ประเทศนะครับ ปัจจุบันกีฬาโอลิมปิกจัดขึ้น ทุกๆ 4 ปีนะครับ โดย ผลัดกันระหว่างโอลิมปิกฤดูร้อนและ โอลิมปิกฤดูหนาวนะครับ วิวัฒนาการนะครับ วิวัฒนาการของกระบวนการโอลิมปิกระหว่างคริสตศตวรรษที่ 20 และ 21 ได้ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ต่อกีฬาโอลิมปิกหลายประการนะครับ การปรับแก้บางอย่าง รวมไปถึงการริเริ่มโอลิมปิกฤดูหนาวเพื่อ แข่งขันกีฬาน้ำแข็งและฤดูหนาว กีฬาพาราลิมปิกนะครับ เพื่อนักกีฬาที่มีความพิการทางด้านร่างกาย และกีฬา โอลิมปิกเยาวชนนะครับ เพื่อนักกีฬาวัยรุ่น นะครับ IOC ได้ปรับตัวให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ การเมืองและเทคโนโลยีแห่งศตวรรษที่ 20 ตามความจริง ผลคือ กีฬาโอลิมปิกได้ขยับจากลักษณะมือสมัครเล่นบริสุทธิ์ตามแนวคิดของกูเบอร์เตงนะครับ เพื่อให้นัก กีฬาอาชีพ ร่วมการแข่งขันได้นะครับ ความสำคัญที่เพิ่มขึ้น ของสื่อมวลชนได้ก่อให้เกิด ปัญหาการอุปถัมภ์โดยบริษัท และการใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์จากกีฬาโอลิมปิกนะครับ สงครามโลกนำไปสู่การยกเลิกโอลิมปิกเมื่อปีพ.ศ. 2459 และ 2483 และ 2487 นะครับ มีการคว่ำบาตรครั้งใหญ่ระหว่างสงครามเย็นนะครับ ซึ่ง จำกัดการเข้าร่วมโอลิมปิก เมื่อ 2523 และ 2527 นะครับ ต่อไปเรามาดูประวัติกีฬาพาราลิมปิกคร่าวๆนะครับ กีฬาพาราลิมปิกนะครับ เป็นกีฬาการแข่งขันกีฬาสำหรับ คนพิการหลายประเภทจากทั่วโลกนะครับ โดยอยู่ในความรับผิดชอบของคณะกรรมการพาราลิมปิกสากลนะครับ โดยในปัจจุบันกีฬาพาราลิมปิกจะจัดขึ้นหลังจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสิ้นสุดลงนะครับ และประเทศเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกครั้งนั้น ก็จะเป็นเจ้าภาพจัด แข่งขันกีฬาพาราลิมปิกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูประวัติกีฬาพาราลิมปิกต่อนะครับ ในปีค.ศ. 1948 ดร.ลุยวิก กูมัน ศัลยแพทย์ประจำโรงพยาบาลสโต๊ก แมนเดวิลนะครับ ได้มีแนวคิดจัดการแข่งขันกีฬาขึ้น เพื่อเป็นการเสริมสร้างฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายและใจ ของทหารผ่านศึกชาวอังกฤษจากสงครามโลกครั้งที่สอง และจัดการแข่งขัน อีกครั้งในปีค.ศ. 1952 นะครับที่อังกฤษเช่นกัน แต่ครั้งนี้มีทหาร ผ่านศึกชาวดัตช์ เข้ามาร่วมการแข่งขันด้วย ซึ่งอาจกล่าวได้ว่า เป็นการแข่งขันกีฬาคนพิการใน ระดับนานาชาติครั้งแรกของโลก นะครับ นับตั้งแต่นั้นมานะครับ มีการแข่งขันระดับนานาชาติ เป็นกิจจลักษณะ ต่าง ต่างกรรมต่างวาระ มาเป็นระยะระยะนะครับ จนถึงค.ศ. 1960 ที่กรุงโรมของอิตาลีนะครับ มีกีฬาคนพิการนานาชาติ ก็ปรับระบบเข้ามาสู่ การเป็นกีฬาโอลิมปิกคนพิการนะครับ จนถึงปีค.ศ. 1988 นะครับ แนวความคิดดังกล่าวก็บรรลุวัตถุประสงค์ในที่สุด เมื่อคณะกรรมการโอลิมปิกสากลและ สหพันธ์กีฬาคนพิการนานาชาตินะครับ ปัจจุบันก็คือคณะกรรมการพาราลิมปิกสากลนั่นเองนะครับ ร่วมกันขอความร่วมมือให้ เจ้าภาพกีฬาโอลิมปิก รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพกีฬาพาราลิมปิก ควบคู่ไป ในปีเดียวกันนะครับ ทั้งเกมฤดูร้อน และเกมฤดูหนาว กล่าวได้ว่ากีฬาพาราลิมปิกฤดูร้อนครั้งที่ 8 ที่กรุงโซลของเกาหลีใต้ เมื่อปีค.ศ. 1988 เป็นการ เริ่มต้นกีฬาพาราลิมปิกอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับสัญลักษณ์ของ กีฬาโอลิมปิกนะครับที่เป็นธงนะครับธงกีฬาโอลิมปิกนะครับนักเรียนเคยเห็นไหมครับ จะเป็นไงครับเป็นรูปวงแหวนเป็นห่วงนะครับ มีสีฟ้าสีเหลืองสีดำสีเขียวสีแดงนะครับตามลำดับจากซ้ายไปขวา คล้องไขว้กันอยู่ตรงกลาง2แถวนะครับ แถวบน นะครับแถวบน3ห่วงแถวล่าง2ห่วง ห่วงสีที่คล้องกันอยู่ตรงกลางธงอยู่บนธงสีขาวพื้นธงสีขาวนะครับ รวมเป็น6สีโดยแท้จริงแล้ว5ห่วงนั้นหมายถึง5ส่วนของโลกที่อยู่ในโอบอ้อมของ โอลิมปิกนิยมนะครับ มิเจาะจงเป็น5ทวีปในโลก อย่างที่เข้าใจนะครับ แต่บังเอิญ5ทวีปนี้ก็เป็น5ส่วนของโลกก็เลยอนุโลมกันไปเช่นนั้นนะครับ ส่วนสีที่ ห่วง5สีไม่ได้หมายถึงสีประจำทวีป ซึ่งสีทั้งหมด6สีรวมถึงสีขาวที่เป็นพื้นธงนะครับ หมายความว่า ธงชาติของประเทศต่างๆในโลกประกอบไปด้วยสีใดสีหนึ่งหรือมากกว่านั้นในจำนวน6สีนั้น และไม่มีธงชาติของประเทศใดที่ มีสีนอกเหนือไปจาก6สีนี้ นะครับ เขาบอกว่าธงชาติทุกประเทศเลยนะครับจะ มีสีใดสีหนึ่งใน6สีใน6ห่วงนี้นะครับ ของไทยก็มีอะไรครับสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเห็นไหม ธงชาติทุกธงชาติบนโลกจะมี สีของ ห่วงโอลิมปิกนี่ครับ อย่างใดอย่างหนึ่งมีอย่างสีใดสีหนึ่งอยู่ในธงชาตินะครับของประเทศตัวเองนะครับ ด้านล่างของห่วงมี คำอยู่3คำซึ่งเป็นภาษาโรมัน แต่ละคำมีความหมายดังนี้นะครับดังต่อไปนี้ความเร็วนะครับ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันต้องวิ่งให้เร็วที่สุด นะครับความสูงนะครับ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันต้อง ทำให้สูงที่สุด เช่นกีฬาอะไรครับสูงที่สุดกระโดดสูง นะครับอะไรต่างๆนะครับ ความแข็งแกร่งผู้เข้า ร่วมการแข่งขันต้องมีความแข็งแกร่งที่สุด เช่นกีฬาอะไรครับ กีฬาชกมวยนะครับมีกีฬาชกมวยมีความเร็วความแข็งแกร่งนะครับความแข็งแรง นะครับนี่ก็เป็นความขวัญของโอลิมปิกนะครับความเร็วความสูงความแข็งแรงนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูสัญลักษณ์พาราลิมปิกนะครับ รูปร่างเสี้ยวที่ไม่สมมาตรซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์มีวิสัยทัศน์คือเพื่อให้นักกีฬาพาราลิมปิกมีความเป็นเลิศทางด้านกีฬา นะครับและให้นักกีฬามีความตื่นเต้นกับโลกอันสดใส นะครับ ตราสัญลักษณ์พาราลิมปิกถูกตีพิมพ์ลงมาสู่ผลิตภัณฑ์ต่างๆครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2546 เนื่องจากเวลาการแข่งขันมีอย่างจำกัดทำให้ก่อนแข่งขันพาราลิมปิกที่กรุงเอเธนส์ใน ปีพ.ศ. 2547 สัญลักษณ์อันใหม่นี้จึง ไม่ได้ใช้ในการแข่งขัน อย่างไรก็ตามการปิดการแข่งขัน ในการแข่งขันพาราลิมปิกในครั้งนี้ ปักกิ่งนะครับได้มอบธงพาราลิมปิก ที่มีตราสัญลักษณ์ พาราลิมปิกใหม่ให้ด้วยสัญลักษณ์ใหม่นี้จึงได้ใช้ในการแข่งขันพาราลิมปิกฤดู หนาวปีที่ 2506 เป็นครั้งแรกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการบ้านนะครับตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับ 1. ในรายการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งล่าสุดนะครับ ประเทศไทยได้เหรียญรางวัลกี่เหรียญนะครับจากกีฬาอะไรบ้างและนักกีฬาชื่ออะไรนะครับ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งล่าสุดที่ ญี่ปุ่นนะครับกรุงโตเกียวนะครับไทยจบอันดับที่ 59 นะครับ ไทยได้กี่เหรียญนะครับ เหรียญอะไรบ้างนะครับได้จากกีฬาอะไรบ้างแล้วก็ชื่อของนักกีฬาที่ได้นะครับให้นักเรียนลองไปดูนะครับว่า เขาเป็นใครนะครับ และไทยได้กี่เหรียญนะครับต่อไปข้อ2นะครับ ให้นักเรียนนะครับดูกีฬาพาราลิมปิก1ชนิดหรือหลายชนิดก็ได้นะครับและตอบ ว่าได้อะไรหรือรู้สึก อย่างไร จากการดูกีฬาชนิดนั้นนะครับ เช่นนะครับยกตัวอย่างหนึ่งกีฬานะครับที่ครูดูมานะครับ ก็คือกีฬาเทเบิลเทนนิสหรือปิงปองนะครับ ปกติ นะครับ กีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับจะใช้มือนะครับใช้มือในการจับไม้ใช่ไหมครับแต่นักกีฬาพาราลิมปิกคนนี้นะครับก็ ใช้ปากนะครับใช้ปากในการจับไม้ปิงปองนะครับจับไม้เทเบิลเทนนิสก็ ใช้เล่นนะครับตีปิงปองนะครับสู้กับคู่แข่งนะครับ เล่นเก่งมากเลยนะครับพอครูเห็นครั้งแรกเป็นไงครับครูก็รู้สึกว่า สุดยอดมากแล้วก็ รู้สึก มีกำลังใจนะครับในการ ดำรงชีวิตนะครับเพราะว่าเป็นไงครับขนาดคนร่างกายบกพร่องนะครับ สามารถยังใช้ ปากนะครับเล่น ลูกปิงปองนะครับ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็มีความสุขนะครับ ส่วนว่าได้อะไรนะครับเราก็ได้ความสนุกได้ความรู้นะครับความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ นักเรียนก็ลองไปดูนะครับมีหลากหลายกีฬาเลยนะครับ ลองดูอาจจะมีนักกีฬาบางอย่างที่นักเรียนชอบก็ได้นะครับ ก็ให้นักเรียน ทำลงในสมุดสุขศึกษานะครับแล้วก็ ตอบมานะครับตอบมาให้พอสังเขปนะครับแล้วก็ ส่งตามที่ครูได้กำหนดเอาไว้นะครับ วันนี้ครูก็ขอบใจนักเรียนนะครับที่ตั้งใจ ฟังแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ วันนี้ครูขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ